ดี ผมไก่หัดแค้นนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ราชานรก เลไลเออ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัว ผมไม่อยากมานับมันเป็น legend เลยอะใช่ไหมมันมันเป็นตัว legend ป่ะ มันมามันมาพร้อมโรเจอร์อะเออ คือตัวมันธรรมดามากนะ เอาง่ายคือเป็นราชาตกอับดีกว่า เออ ดูอย่างเลลี่ร่างเก่าดิ ร่างเก่ามันยังเก่งกว่า อ่ะถ้าถ้าถ้าใครทันเลลี่เขียวนะไอเลลี่หมัดเขียวอะแบบ dodge ปุ๊บแทงหลังอะโอ้โหยังโหดอะสมัยก่อนอะ ไอเลลี่ วิ่งฟ้านี่ก็ตึงนะเออ dodge เข้าหลัง skill ก็แรง แล้วพอมาดูร่างนี้ดิ ร่างนี้มันแบบทำไมครับ ทำไมอะร่างนี้มันควรเก่งกว่าดิเออ มาเดี๋ยวไปดู tag นะ tag ผมใส่เป็น tag ผมใส่เป็น Attacker นะ เออ Attacker Paramecia ผมได้สาม tag เอง คิงผมใส่เป็นตัวเสริมนะ เอาไว้แบบว่า แก้ไขสถานการณ์นะ คิงเป็นซับซับแดงนะเนี่ย โอเค แล้วก็เหรียญ เอาจริงถ้าถ้าจะเล่นเลลี่นี่ ผมว่า ผมว่าเน้นเลือดดีกว่านะ เออ เน้นเลือดเพราะว่าด้วยความที่เนี่ย ได้รับชิวป้องกันค่าความทนของพลังชีวิตสูงสุดนะ เห็นไหมโล่เราก็จะหนาขึ้น เอาจริงนะครับ คือ ถ้าสมมติเราไปใส่ damage เนี่ย มันตีใครไม่ตายอยู่แล้วนะเอาเอาจริง คือตัวมันเบามากอ่ะ เออ พวก skill นี่ก็ เนี่ยอันนี้ปาดเบาๆนะ ปาดแบบสกิดอะ แบบ ปาดปาดลองเชิงอะเออ ปาดแบบพรืดเลยอันนี้ก็ skill ไอ skill นี้ปาดแรงอยู่นะ ปาดไม่สนก่อนไม่สนเลยเลย ปาดคือเลือดเลือดเลือดหายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะของเลือดศัตรูอะ เออ ก็ดีดีอยู่ skill เนี่ยแต่ skill เนี่ยขอทำมาแรงกว่านี้ก็ได้ไหม เออแบบเหมือนชิริวอะแบบแรงกว่านี้ได้ไหม ทำมาแบบห่วยมากนะ เออ แล้วก็ ที่ที่พิเศษของเลลี่ก็คือตีเด้งเลือด ตีเด้งเลือดแล้วก็ dodge dodge knockback นะครับ เลลี่ร่างนี้ไม่ dodge เข้าหลังนะ เออ คือเรียกว่าไม่เหลืองแล้วนั่นเองนะ ไม่เหลือง เออ พูดเลยนะ โอเคนะ เหรียญใส่ไปสองเอเนล ลองชีวิตสี่สองป้องกันยี่ห้า อืม ก็ตามนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมเลยว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า ราชาผู้แสนอับโชค ผมผมจะเล่นแบบเรียวๆเลยนะ คือผมจะเอาทั้งตาที่ดีและตาที่ไม่ดีเอามาให้ดูเลยนะ คือ คนเราต้องการความจริงอะนะ เออ คือเราจะไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้แบบว่า เอ้ย คือตัวเนี้ยมัน บางคนแบบว่ายังบอกว่าเล่นได้นะ เออ มันเล่นได้ แต่ในความเป็นจริงพอไปเล่นจริงแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็จะให้ดูจริงๆเลย เออ แต่ตานี้ไม่รู้จะดีเปล่า <laughs> ตานี้โอ้ลูฟี่ร่างใหม่อะนะ ลูฟี่เกาะเอ็กเฮด โอ้ซี ซีพีซีโร่ยังมีคนเล่นอีกเหรอลอร์ดบุจีเนี่ยไอเสือ ฮะ <laughs> มันมันเล่นได้อีกเหรอ เออ คือเอาจริงคือเลลี่มันเก่งนะครับ คือถ้ามันมาในสมัยก่อนอะเออ สมัยก่อนคือมันมันเก่งนะ แต่พอมาสมัยเนี้ยคือ ตัวเนี้ย ตัวเลลี่เนี่ยร่างเนี้ยมันแก้ทางได้เฉพาะ ลูฟี่เอ็กเฮดกับโอเด้งนะที่เหลือไอ้พวกเลือดเหลือหนึ่งในธงอ่ะคือตายตายหมดอ่ะเออ แต่คือมันสู้ได้แค่นั้นนะครับ เออ ผมก็เศร้าใจจริงๆนะ เอาจริงเลลี่อ่ะควรควรมาเป็น อี เอ็กซ์ ได้แล้วนะ สำหรับผมอ่ะ อืม นะครับอันนี้ผมผมก็จะกันธงนะ หน้าที่ของสายลูกคือเราก็ต้องกันธงเออ เอาจริงกันไปก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวโรเจอร์มันก็มา นี่ไงมาละ อืม เฮ้ย มันค้างค้างวะ ลูฟี่จัดการได้แล้วมั้งโอเค เราเราไปตรงกลางหน่อยเฮ้ยคาตาคุริอืออืม นี่นะที่ๆเนาะ อืม อืม กำลังจะพูดเลย กำลังจะพูดว่ามันก็ได้แค่รัดเขาอะไร <laughs> คือคืออย่าหาว่าผมอคติกับมันนะครับ คือ เนี่ย คือผมตั้งตั้งใจสุ่มนะเอ้ยผมอยากได้คู่เลลี่กับโรเจอร์มากอะไรเงี้ย คือผมคิดว่าอย่างน้อยอย่างน้อยมันต้องเก่งเท่าไอ้ร่างวิ่งฟ้าอะไรเงี้ย เออ ไปมีมา perfect dot เอาเอาหนวดก่อน อืมโหเป็นอมตะอีก อืมอืม อืม ลูฟี่ หมัดปืนกล ยึบ อืม โอ้ย มาครับนะเลลี่เรามันต้องเล่นได้เออมันมันจะเล่นไม่ได้ ผมจะเล่นให้ดูเนี่ยแรงเอสเอสด้วยนะเนี่ยผมเล่นให้ดูเลยนะเนี่ย เออ มันก็ พอเล่นได้ขำๆนะเลลี่ร่างเนี่ย จะแบบเล่นขำๆดีกว่าเล่นเอาคอนเทนต์ดีกว่านะ เนี่ยเห็นไหมครับ คือลิลลี่มันก็เล่นได้แค่เนี้ยครับ มันทำอะไรมันทำประโยชน์อะไรไม่ได้มากอ่ะ ผมแนะนำให้ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะ มาครับ ตาที่สอง ติดอาราบัตต้า มาตานี้ผมจะลบความอคติให้หมดเลยนะ <laughs> เออผมคิดว่ามันเล่นได้อ่ะ กูมา แม่ มาดิ มันจะไปสู้ได้ยังไง ใช่ปะล่ะ อ๋อฮะ ฝั่งเรามีโรเจอร์สองแชงหนึ่ง โอ้ฝั่งเรานี่ฟูฟูร้อยนั้นแล้วน่ะ แต่ฝั่งนั้นมีกาลูกาล่าไง ก็สวยแล้วไง รอได้
これはどうかね。問題なさそうだな。
โอเคเราเราจะเฝ้าธงแรกก่อนนะเนี่ยโอเคเราเฝ้าธงแรกก่อน ใจเย็นนะเราต้องใจเย็นนะเราสู้กันไม่ได้นะ โอเคโอเคไปไปธงสองก่อนธงสอง เฮ้ยอะไรแชงเล่นไปเพื่อนแชงเล่นไป เราต้องเป็นหน้าที่ support นะเออ support อืม มาจะรังกันอะไร ดูดูดิตีเข้าสองร้อย คือผมว่าเลลี่ถ้าถ้าทำมาสายสีขาวน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะผมว่านี่ เฮ้ย อืม อืม ปึ๊บ เฮ้ยตกใจตกใจ โซโลโดนะ ปืด เฮ้ยครูมาครูมาครูมา ปึ๊บนี่ลาช็อต ไปไงครับมันก็ยังเล่นได้เห็นปะ เออมันก็ยังเล่นได้ คุ้มจริงรู้สึกภูมิใจจริงๆสุ่มมาเยอะ เฮ้ยนี่นี่ต้องถอยห่างนะถอยห่าง นี่ซอยมันซอยซอยเออ ซอยมัน ซอยซอยซอยตัวต่อต่ออะโอ้โห มีหน้าที่แค่นี้เหรอลิลี่ นิกะนิกะ เดี๋ยวจะเอาดอนแล้ว ป่านะ ปึ๊บนี่อุ้ยนี่นะความความโกงเลลี่อะ ชิบหายละดูโรเจอร์ไป มันเรายังอยู่เรายังอยู่เดี๋ยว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 เอา โอ้เอาใหม่นะเมื่อกี้โอ้โหมึนหัวเลย อะไรวะเมื่อกี้โอ้โหอย่างมึนอะ มองทางไหนไม่ได้มอง ยี่พูดพูดอะไรไปวะ แม่งมั่วหมดสมองเหมือนเบอร์เบอร์ไม่รู้ช่วงเนี้ยเออ สมองมันเบอร์เบอร์เออขออภัยนะครับ เฮ้ย อะไรอะไรทำอะไร ไม่มีโล่ชิปโห โล่ปุ๊บ เฮ้ยโหเฮ้ยทำไมมันวิ่งไอ้นั่นน่ะวิ่งนานยังอ่ะ สวยเพื่อนเฮ้ยทำไมมันวิ่งนานชิบหายแล้วโอ้โห วิ่งนานเกินเมื่อกี้แม่งเสียเวลาเลยโอ้โหแพ้แน่ครับโอ้โห ศูนย์ห้า นี่ครับมันก็เล่นได้แต่ว่า ถามว่าดีไหมไม่ดีครับผมตอบผมถ้าผมจัด tier list นี่ผมให้ C เลยเอาไป C เลย ผมเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าผมไม่ฝึกเล่นนะผมฝึกเล่นหลายตายนะ แต่ว่ามันเล่นได้แค่นี้จริงครับ เออ เนี่ยดูดิผมฝึกเล่นหลายตาจนแบบโอ้โหแรงตกอ่ะ ครับขอพูดท้ายคลิปหน่อยนะ ผมไม่ได้อคติอะไรกับเลลี่เลยนะ คือเลลี่เนี่ยในอนิเมะ มันโคตรเท่เลยนะครับ แม่งโคตรเท่อะแม่งเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมผมชอบเลยนะ แบบเฮ้ยหยุดเมาโกได้นิ้วเดียวเฮ้ย อาคิวริโอ แต่พอมาในเกมครับ ดูดิครับบันไดมันทำแบบทำซะเสีย นี่มันรองราชาโจรสลัดเลยนะทำไมทำเขาอย่างเงี้ย เฮ้ยลูกเมียน้อยเพื่อนซันจิจริงๆนะเออ แล้วรู้ไหมไอ้ตาที่สองอ่ะ ผมไอ้นั่นด้วยนะใส่ ใส่เหรียญอ่ะเออเขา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 เรียกว่าใส่ใส่เหรียญมั้งที่เป็นของอีเวนต์อ่ะผมใส่เวลร้อยเลยนะเออ เวลร้อยอ่ะมันมันมันยังเล่นได้แค่นั้นเลยครับ มันมันยังยืนไม่ค่อยจะได้อ่ะ มันโดน skill แรงๆปาดทีก็ตายหมดแล้วอ่ะนะ เอาจริงคือมันไม่ไม่สมดุลนะอยากอยากให้ buff อยากให้ สร้างตัวละครใหม่ที่เก่งกว่านี้หน่อยนะครับขอให้เป็น อี เอ็กซ์ เลยก็ดีอ่ะเออไปถึงราชาลองลองราชาจะสลัดอ่ะเออ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใครชอบก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะเอออันนี้ก็เป็นช่องสร้างตัวใหม่ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆให้เด็กตัวตาดำๆนะเออ โอเคไปละ